Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ ดูนะคะว่าไม่ได้ดูดิฉัน แต่ดูสองคนข้างหลัง พระเอกค่ะจากนับสิบจะจูบเขามายืนอยู่ข้างหลังก๊อฟแก๊ปแล้วน้องอัพกับน้องก้าวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แต่ยังไม่ถามหรอกเพราะว่าต้องให้คุณผู้ชมเนี่ยอยากคันเล่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก๊อฟแก๊ปจะมาถามเขาทั้งสองคนเรื่องอะไรคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะ
ถึงแม้ซีรีส์เรื่องนี้เราจะจบลงไปแล้วล่ะแต่เหล่าบรรดานักแสดงจากซีรีส์วายเรื่องนี้แล้วก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากโดยเฉพาะสองหนุ่มอย่างคุณน้องอ้ำและคุณน้องก้าวล่ะที่วันนี้เราจะมาเมาถึงความประทับใจจากซีรีส์ให้ฟังกันถึงที่เริ่มจากคุณน้องก้าวกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะน้องก้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ออกตัวนะคะว่าติดตามมากค่ะซีรีส์นับสิบจะจูบ
ขอบคุณมากนะครับ
ดูสดทุกตอนชอบมากชอบพระเอกคนนี้มากหล่อมาก
EP สุดท้ายสนุกไหมฮะ
สนุกมากชอบมากค่ะพระเอกตายตอนจบ
<laughs> ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
ต้องถามนิดนึงค่ะกระแสตอบรับนะคะจากซีรีส์เรื่องนี้นะคะเรื่องแรกของน้องก้าวด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกกดดันนิดหน่อยฮะตอนแรกเพราะว่ามันจะ
เรื่องของช่องสาม
on air ทางช่องใหญ่แล้วก็ผู้ติดตามช่อง3เนี่ยถือว่ามีเยอะมากเราเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่มา on ช่อง3เรารู้สึกกดดันเราก็ใช้ความกดดันเนี่ยเอามาเป็นแรงผลักดัน
ผลลัพธ์นะคะที่ออกไปเนี่ยได้กระแสแฟนคลับเยอะขึ้นไหมคะ
ถือว่าเยอะขึ้นนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าพอ on air ช่องใหญ่แล้วก็จะมีฐานแฟนละครที่เขาติดตามช่อง3อยู่แล้วก็ติดตามพวกเราเพิ่มขึ้นก็รู้สึกประทับใจมากครับ
แล้วอยากทราบค่ะประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานกับผู้กำกับหรือว่าผู้จัดเนี่ยได้อะไรมากขึ้นไหมครับ
เยอะมากเลยฮะเพราะว่าทีมผู้จัดเนี่ยแล้วก็ทีมผู้กำกับเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เขามีประสบการณ์เยอะมากแล้วเราก็ได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงการถ่ายทอดอารมณ์การเข้า character อะไรเงี้ยเราได้หมดเลย
ซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จมากเลยจะมีผลงานอื่นๆให้เราได้ดูกันอีกไหม
เร็วๆนี้ก็จะได้เห็น 9 Up The Next Journey ก็เป็น playlist ใหม่แล้วก็คอนเสิร์ตครับผมก็จะได้เห็นเร็วๆนี้เช่นกันฮะ
ก่อนจากแล้วโควิดจับมือทีได้ไหมคะ
ขออนุญาตนะครับ
โอเคค่ะ
แหมแหมแหมละได้จับเดจับหน่อยแล้วก็ยังเดอะพักสักครู่ละช่วงหน้าเราจะไปคุยกับน้องอัพกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับอีกหนึ่งหนุ่มจากซีรีส์วายนับสิบจะจูบกับคุณน้องอัพนายนี้
ต้องถามน้องอัพนิดนึงกระแสตอบรับค่ะจากซีรีส์นับสิบจะจูบนะคะที่จบไปสักพักแล้วแต่คนก็ยังชอบอยู่เลยอ่ะเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับ
ก็ดีเกินคาดไว้มากๆครับผมมันก็เอาจริงๆทุกอย่างมันจบแล้วอะขนาด Special EP ก็มีการฉายไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าที่เราเหนื่อยมาตลอดหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เราแบบทีมงานทุกคนหรืออะไรเงี้ยมัน fulfill อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนอยากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันมา support กันโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ
รู้ป่ะน้องอัพว่าคนชมการแสดงของน้องอัพเยอะมากซึ่งพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นคุณแบบว่านี่คุณมีจริตยังไงหรือว่าลักษณะยังไงคุณเก็บละเอียดทุกเม็ดเลยลักษณะกลัวลักษณะการเดินการผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยคือไปเรียนเพิ่มหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เรียนเพิ่มแต่ว่าพี่ตีอย่างเงี้ยที่เป็นผู้กำกับเขาเป็นคน
ค่ะ
detail มากๆอยู่แล้วครับแล้วก็อะไรที่เขารู้สึกว่ายังไม่ผ่านเขาก็ไม่ปล่อย
กดดันไหมอะ
คือกดดันไหมผมว่า
ท้าทายใช่ไหม
มันท้าทาย
ต้องทำให้ได้
มันท้าทายครับแล้วก็มันส่งผลมันคุ้มค่ามากๆอยากขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยจริงๆครับผมที่ช่วยค่อยๆตบ่
ค่ะนะจริงๆค่ะ ใช
จนตัวละครจีนมันเข้าที่อะไร
ดีมาก สุดท้ายต้องถามก่อนผลงานหลังจากนี้จะมีไหมคะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตนะฮะมีเล่นบอยคอนเสิร์ตที่ใกล้จะถึงนี้ก็จะได้พบกับเก้านพเก้าแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเลยนะครับผมแล้วก็ทางช่อง
เอ้ย
YouTube ของผมเองก็จะมี playlist ใหม่ครับผมชื่อ ก้าว Up the Next Journey ครับ
สุดท้ายก็อาจจะได้เจอน้องอัพเนาะในอนาคตกับช่อง3ด้วยนะ
หวังว่าอย่างนั้นฝากตัวด้วยครับ
ขอให้มีผลงานแล้ว
Bangkok Gossip กระซิบ